สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่สามล้อช่างไชยันต์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับสามล้ออเนกประสงค์นะครับคันนี้ ก็จะเป็นพร้อมรถพร้อมใช้งานนะครับ ราคา 60,000 บาทนะครับคันนี้ ก็สามารถบรรทุกก็ได้โดยสารก็ดีนะครับอเนกประสงค์มากนะครับ สำหรับตัวมอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์GPX 125 cc สตาร์ทมือนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยใหม่เลยนะครับ น้องๆป้ายแดงนะครับนี่ครับเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ นี่ล้อหน้าจะเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวมอเตอร์ไซค์มีการเซ็ตโช้คอัพมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ สตาร์ทมือนะครับ